Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เติมได้ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบ ใช้เพียงแค่ Open ID สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกง คุ้มทุกโปรโมชั่น อยากเติมเกมประหยัดราคาถูก ทักมาเลยที่ @line golden เติมเกม มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วน Facebook Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตั้น Channel เช่นเคยนะวันนี้เรามาอยู่กับ Wonder Woman ในตำแหน่ง Off Lane นะครับ อย่างแรกเลยที่ผมเอา Wonder มาก็กด Assassin ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 นะ มันเป็นอาญา Roaming นะครับอาญาก็จะอยู่กับ carry ไม่ก็ mage แล้วก็ป่าซะส่วนมากนะครับ แล้วก็ต้องเอาแบบดูแลตัวเองไว้ก่อนแต่จังหวะนี้เขามาเวท โอ้โหแล้วตบ ตบ เหมือนยิปเน่จะมี dash โอ้ยังไม่มีนะครับ เอ้ยเขา up สองมานี่หว่า เออมัน dash skill หนึ่ง <laughs> ก็เราจะมา test ไอเทมใหม่ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ไอเทมใหม่ผมคิดว่าลองเล่นมาแล้วนะ ถ้าออกชิ้นแรกหรือว่าชิ้นที่ 2 อาจจะยังไม่คุ้มเท่าไหร่เออมันอารมณ์คล้ายๆกับล็อกชิลคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ผมชอบไปตรงที่มันได้เลือดได้ลด cooldown ได้พลังโจมตีเนี่ยแหละ เออใครอยากได้เนี่ยหนาหน่อยก็ล็อกชิลนะใครอยากได้ความแรงด้วยแล้วก็หนาอีกก็ไอเทมใหม่เลยครับ ชื่ออะไรจำไม่ได้แหละเออ มาใหม่จำไม่ได้ The D อะไรเชอร์เชอร์นะ The Diminisher Diminisher เออแล้วเป็นไวเลตป่าด้วยครับ คือถ้าตาเนี้ยไวเลตได้ไม่ใช่ไวเลต <laughs> บัตเตอร์ไฟได้รำนะครับเรียกได้ว่าบินบินแบบบินไปไม่หยุดยั้งอ่ะเพราะมันเป็น carry ป่านะครับ น่าจะเยอะ น่าจะเยอะตรงนี้ เดินอ้อมดีกว่า ไปอยู่หลังเพื่อน อยู่แบบเกาะกลุ่มเข้าไว้
I will right the wrongs of this world.
แล้วเลือกที่จะ flicker ครับ flicker ครับ ยัด ยัด ulti ครับ โดนตัวหลัง ตัวหลังอยู่ในพุ่ม ตัวหลังอยู่ในพุ่ม เออ เออ แท็ก ดึงกลับมาดิครับ ตอนนี้
Bone shard!
เอ้ยแบทแมนแบทแมนแบทแมนอยู่แถวนี้แบทแมนอยู่แถวแต่ไม่รู้ว่ามันจะโผล่ตัวไหน น่าจะโผล่ที่โจ๊กกูดูทรงละใช่เลย มานี่แล้วโดดปู มันหลบหลังปูเรียบร้อยครับ slow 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 นี่เอากระทะเหล็กกูไปแดก เอาไปกิน ก็ ถ้าชนกับ assassin ผมแนะนำให้ออกรองเท้าก่อนแล้วก็ Nightplate ไว้ก่อน Nightplate เนี่ยราคามันถามว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพงสักขนาดนั้นนะครับเอามากันเลน ให้เราเนี่ยกด assassin ได้ก็พอนะครับแล้วเราค่อยขายทิ้งก็ได้อยากจะไปออก เป็น Mail of Pain ใน patch นี้ก็ขายทิ้งนะครับแค่นั้นเลย
An ally has been defeated.
เดี๋ยวตอนนี้เซ็ตความแรงกันหน่อยเอาล็อกกิรุตนะครับ บัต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 ลงล่างลงล่างเพื่อนลงล่าง ลงล่างปิด ชิบหายแล้วบัตไม่ได้มากูดีกว่า บัตไปบน บัตไอ้ฮัท อยู่ล่างแล้วชิบหายแล้วกู ยะ กูตาย กูตายหรือเปล่า กูตายแน่เลยว่ะ อย่า ลาก่อนพี่ลาก่อนครับผมแล้วบัตมาแล้วจังหวะนี้ บินบทปลอกน่าจะบท3เรียบร้อยครับผม
An enemy has been defeated.
มาดิ เฮ้ย โอ้ตอนนี้ไม่มีตัดเลือดไม่มีความแรงด้วย ไอเทพยังไม่มาน่าจะนานอยู่ น่าจะนานอยู่สำหรับไม่ไต่เขาเรียกว่า ไต่ตาม นะโอ้โหมีแดดทะลุอันติ ดักตันให้หน่อย โอ้โห หนังอินเดียเวอร์ชันนี้หนังอินเดีย ตายสักที คือแรกมันไม่มีอะไรเลยนะครับเพื่อนๆคือรูนเอามาเจาะร้อยก็จริงแต่ว่าของมันยังไม่มีไงผมเซตมาเราอะเซตมาชนกับ assassin ให้มันง่ายในช่วงแรกก็มีแค่รองเท้าเกาะก็แบบเจาะเล็กเลยอะ มันก็เลยไม่มีความแรงนะครับ
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็ถ้าระยะไกลๆแบบนี้ให้เพื่อนๆ ใช้กระทะของ Wonder นะครับใช้กระทะของ Wonder Woman skill ใส่ฮีโร่หรือ creep ก็ได้นะครับในการต่อในเลน เดินตามถ้าสัญลักษณ์ขึ้นนี่เดินตามเลยครับ เดินตามเพื่อนเดินตามเพื่อนดึงได้ ตายครับ เยอะซะด้วย
Pay attention to Dragon Lane.
เอาตัวไหนเอาตัวนี้ก่อนได้ไหมเอาตัว ต้องรุมตัวเดียวกันก่อน <laughs>
Enemy has been defeated.
ไปแบบว่าถ้าใน fight จริงๆอ่ะตีตัวเดียวกันก่อนนะครับ
Our middle lane tower is under attack.
ตอนแรกคิดว่าจะเอามาเกงก้าแต่เพื่อนตีเจ้ายิปเน็ตอยู่นะครับก็เลย ไปช่วยเพื่อนตีเพื่อนจะได้บินได้ต่อเนี่ยครับ
Dragon has been defeated.
ตัวได้อยู่บัฟฟ้า ตัวได้ไล่ก่อนครับไล่ไม่ให้เราบัฟฟ้าเนี่ย เราเจอมูลาดแต่ตัวนี้ตามยาก นะครับถามว่าเราสตันตอนที่เขาสับได้แหละแต่ว่าตามยากอุ้ยโดนซะด้วย ตันปิดฉากแบบรวดเร็ว น่าจะเป็นจังหวะที่เขาแบบหมด skill หนึ่งพอดีนะครับก็ไม่มี dash จริงๆเขาสามารถหนีเราได้แบบชิวๆเลย ตอนนี้ก็รีบฟาร์มของให้ Wonder Woman ได้ลองกิโลกับออมนิอาร์มให้เร็วที่สุดนี่มาแล้วนะครับ ตอนนี้มี damage แล้วขาดแค่น่าจะของกันพวกมาเกงก้าใน fight นะครับใน fight ใหญ่ เดี๋ยวน่าจะขึ้นเบลเล็กนะ ในแนวทอยนั่นเอง รอกด ulti นะครับแบทแมนน่าจะรอเข้าผมเลือด low อย่างนี้ ตัน ผมไม่โดนอีก ผมเลยเล่นกันอย่างลึกครับเล่นกันอย่างเร็ว ผมว่ากลับไปเอาป้อมดีกว่า
Enemy tower.
ถอยเพื่อนถอย แบทแมนเด้อ ผมไม่มี skill ช่วยนะ
Dark Slayer has been defeated. HP is low. Back to base.
เฮ้ย เอ้า กูว่าแล้วมันติดอะไร จะดึงรถได้แบทแมนเฉย ตอนนี้อยู่ในช่วงทำเลนนะครับทำเลน ก็เวทคลิปเล็กน้อย นี่ผม มีของแล้วนะแค่ลองกินดูก่อนเอานิอาร์มนี่ครับ ดูก่อนว่าเขาอยู่กันเยอะไหมกลาง2ล่าง1แล้วบัตเตอร์ไฟกำลังขึ้นมาครับว่าใส่เลยครับ ulti แล้ว หมด skill สินะ หมด skill สินะ หมด skill เรียบร้อยครับมีความแรงแล้วกดล้างไม่รอจากบัตเตอร์ไฟผมนะครับ โอเคตอนนี้ต้องกลับไปการเลนก่อนแล้วเคนอยู่ตรงกลางด้วยนี่ครับ ตอนนี้ fight ใหญ่มันยังดีมีอาญา skill น่าจะ skill หนึ่งของเขานะ สามารถเปิด map ได้นะครับ เห็นเคนอยู่แต่ว่าก็ต้องปล่อยให้แบบโดนตรงเคนอะ
Our base tower
ถึงสัญลักษณ์มันอยู่รอบตัวนะครับ แต่ว่าถ้าปล่อย skill ไม่โดนมันก็จะไม่เห็นอยู่ดีนะ
I will not yield.
ระวังเด้อเคนอยู่แถวนี้เด้อ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องให้มันแบบกระพริบแบบทีๆอ่ะเขาจะอยู่แถวแบบนั้นใกล้ๆเราเนี่ย ถี่เลยอะถ้าปกติแบบแวบแวบแวบมันต้องถี่กันตึ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
Suffering Sappho.
โอเคไปต้อบนก่อนดีกว่า ต้อบนที่เปิดต้อสาว
Your team has destroyed a tower. Keep an eye on Abyssal Dragon.
ว้าย อย่างวะ
My strength knows no bounds.
Auto skill not good นี่ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ผมคิดว่า ทอยไหม ไกอาดีกว่า ไกอาดีกว่า เพื่อน กูกดไอเทมใหม่แล้วเพื่อน เรียกว่ารอ skill หมดเปลือก หมดเปลือกแบบหมดปลอก
Your wickedness ends here.
ดึงอะไรไม่โดนเลย
Nice assist.
โหเคนอยู่ตรงนั้นนะครับเลือกที่จะไปตัด creep แต่ว่าตอนนี้น่าจะตัดไม่ทันเลยครับเพราะว่ายังมี creep อยู่ ผมชอบนะเนี่ย ออกมาไอที่ผมคิดว่าประมาณชิ้นที่3ใหญ่4ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ไอเทมใหม่มันคล้ายๆกับล็อกชิลนะครับประมาณนั้นเลยถ้าจะเลือกเปิด fight เพื่อนแบบเมื่อกี้นะครับก็ใช้กดไว้เลยกดแล้วก็เปิดไว้เลยนะครับ เปิดไว้เลย ที่เหลือก็ของแบบไกอา standard หรือว่าถ้าใครอยากได้แข็งๆเจอไวเลตก็ขาย Nightblade ไปขึ้นเมลอเพนเอาก่อนสะท้อนนี่ครับผมประมาณนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ